หิวข้าวหากับข้าวไม่ทัน เอานี่ละทำน้ำพริก ทูน่าก้อนในน้ำเกลือ ทูน่าสเต็ก ในน้ำเกลือเนาะเดี๋ยวตำ แล้วมีผักอยู่แล้วมีข้าวอยู่ วันนี้อากาศเย็นมากสิบเลย เปิด เปิด โอเค เราได้แบบนี้ เดี๋ยวเราจะไปตำน้ำพริก ขี้หนูสวน น้ำพริกปลาทูน่า <laughs> หิวแห้งหากับข้าวบ่ทันเลย ได้ ปลาทูน่านี่ละปลาทูน่าก้อนนี่ละ ตำใส่พริกขี้หนูสวน ใส่น้ำปลาใส่มะนาว ใส่ต้นหอมใส่ผักชีใบเลื่อย โอ้ย นะ อาหารติดบ้าน กินกับ นี่มีผักอยู่จ้ะ มะเขือแตง กินกับข้าวสวย สำหรับปาริดานะ ได้แค่นี้ก็เลิศละเนี่ยทูน่ามันก็มีโปรตีนเยอะเนาะแล้วก็ราคาก็จะอยู่ประมาณ40 บาท มาทานข้าวด้วยกันค่ะเพื่อนๆน้ำพริกด่วนด่วน กับผักที่อยู่ในตู้เย็น กับข้าวสวย อร่อยนะ เข้ากันเข้ากัน เข้ากันกับมะเขือมากเลย ทั้งอร่อยทั้งประโยชน์นะ <coughs> ราคานี้คุ้มมาก ๆ เลย ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชม ขอให้เพื่อนๆทานข้าวอร่อยนอนหลับนะคะ เดี๋ยว Palida จะลุย หมดไม่แน่ใจนะเยอะมากเลยเนี่ย เนาะแต่น่าจะเกือบหมดแหละ แต่ผักนี่คือจะพยายามให้หมด Thanks so much for visiting my channel. See you next video. Bye bye.